คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีพฤษภ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงนี้การเงินเป็นอย่างไรกันบ้าง ดูซิ การเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าช่องทางนะ ช่องทางที่มันมาในเรื่องของการเงินเหมือนกัน มันเป็นการที่ได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างเหมือนกันไพ่ขึ้น support ค่อนข้างดีนะในเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีความปังเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของบริษัทในเรื่องของการที่มันมีการตั้งตัวได้ มันมีการสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะครับมันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณด้วยนะทุกสิ่งอย่างมันเกื้อหนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวคุณจะนำเงินไปทำอะไรมากกว่า อยู่ที่ว่าคุณจะจัดสรรเงินยังไงมากกว่าในปัจจุบันนะครับดูช่องทางการเงินสิปั๊บช่องทางการเงินไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องการสนับสนุนช่วยเหลือเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นสนับสนุนช่วยเหลือมาจากครอบครัวดังนั้นช่องทางการเงินที่จะมานะเป็นเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวไม่ว่าครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะมีธุรกิจในเรื่องของครอบครัวอยู่แล้วนะครับมีเรื่องของห้างร้านมีของธุรกิจต่างๆที่อะไรก็ได้นะลองไปถามถามดูลองไปศึกษาดูลองไปสานต่อดูก็มีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองมีโอกาสที่จะเป็นช่องทางที่มันจะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ ช่องทางต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องของธุรกิจของคู่ของคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ทำธุรกิจกับ คู่ครองของคุณนะครับแฟนของคุณหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะครับคือมันเป็นเรื่องของการที่ได้พบเจอนะในเรื่องของ คู่ครองนะที่เขามีธุรกิจของเขาอยู่แล้วทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะครับก็มีการทำร่วมกันชักชวนกันหรือรวมไปถึงในเรื่องของเพื่อนสนิทก็ได้เพื่อนสนิทชิดเชื้อที่เราสนิทใจจริงๆนะคุยกันไปมาสิบปียี่สิบปีเนี่ยเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะแล้วก็เขากำลังจะเริ่มต้นธุรกิจบางอย่างนะมีการชักชวนกันมีการทำธุรกิจร่วมกันรวมไปถึงเรื่องของการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการแบบแต่งงานพรีเวดดิ้งนะในเรื่องของการถ่ายรูปในเรื่องของการที่ทำเกี่ยวกับ การ จัดสรรนะทำให้คนมาแต่งงานการทำวิดีโอ presentation ต่างๆอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะมองเห็นโอกาสและคว้ามามากน้อยแค่ไหนมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับในเรื่องของการเงินไพ่แนะนำอย่างไรบ้างอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นหกเหรียญไพ่ขึ้นเป็นความรักคือมันเรื่องเป็นการแบบต้องใส่ใจนะใส่ใจแล้วก็ดูเรื่องการลงรายละเอียดลึกๆในเรื่องของการเงินให้มันละเอียดถี่ถ้วนนะครับมันเป็นการไตร่ตรองนะครับเป็นการดูอย่าเอาตามอารมณ์ตัวคุณเองจนเกินไปใช้จ่ายตามอารมณ์ไม่ดีใช้จ่ายตามใจตัวเองไม่ดีนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรื่องรายจ่ายมันเพิ่มเติมมากขึ้นถึงแม้ว่าการเงินของตัวคุณเนี่ยมันจะมีเข้ามาแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นในช่วงนี้แต่เราต้องมองให้เห็นถึงอนาคตด้วยการเหลือเผื่อเก็บการเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์เอาไว้ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือไม้นะครับในเรื่องของการ เก็บเงินเก็บทองเนี่ยไพ่ขึ้นจัดสรรบริจัดสรรการเงินแล้วก็ต้องเก็บเงินนะครับการเก็บเงินเนี่ยไพ่ขึ้นขยายมานะในเรื่องของการที่มัน มันมีเรื่องของการที่จะไปลงทุนในอนาคตนะครับในฐานะสิ่งที่ไพ่เริ่มบอกต่อมาแล้วว่าอย่างที่สองนี่คืออนาคตมันมีเรื่องใช้จ่ายแต่เป็นการใช้จ่ายที่มันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับมันเป็นเรื่องของการที่มันได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับได้ ทรัพย์มากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยมันมีความเจริญงอกงามมากขึ้นถ้าหากคุณใช้ปัจจุบันเลยมันก็จะไม่มีให้ลงทุนในอนาคตนะแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้เงินมาเท่าไหร่ก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้มันเหมาะสมก็แล้วกันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางลีลานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระกัสสปะแล้วก็ภรรยา ถามว่าโชคลาภมีไหมไพ่ขึ้นเป็นการกระทำของงานมากกว่านะโชคลาภมางานถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายนะครับเกี่ยวกับศิลปะอาชีพเนี่ยเออมันโชคมาทางนี้เลยเหมือนมีคล้ายๆแบบว่านางกวักนะฮะคล้ายๆกับมีมีแมวกวักนะฮะมันมีเหมือนมีลูกค้าเยอะนะครับมันโชคมาทางนั้นมากกว่าแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะนะครับเป็นเรื่องของการที่มันทำมาค้าขึ้นไปทางนั้นมากกว่านะเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการค้าขายเนี่ยจะค่อนข้างจะปังนะโชคจะมาทางนั้นเยอะมากกว่านะครับ มาสู่ไพ่จะเตือนอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นปีวอกนะครับในเรื่องของการที่มันใช้สติปัญญานะมีความว่องไวในการจัดการแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะในเรื่องการสรรสร้างในเรื่องของความรับรู้ในเรื่องของความสำเร็จนะไปขอพรกับพระพรหมก็ได้โอ้พระพรหมก็เทียบได้นะเนี่ยไพ่ขึ้นวาสนาเกี่ยวกับเทพที่เป็นผู้ชายนะและเป็นจักรพรรดิด้วยพระพรหมก็เหมือนพระพรหมท่านก็ช่วยที่จะช่วยเหลือปกปักรักษาให้พรตัวคุณให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยก็ในช่วงนี้ในห่วงช่วงนี้นะครับก็ หากคุณหมดหนช่องทางจริงๆนะอยากให้มีความปังมากขึ้นก็ ไปเสริมขอพรกับพระพรหมได้นะครับดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเสริมในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนะครับเพื่อเสริมสตินะเสริมพลังงานพลังใจให้กับตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากให้เกิดความสำเร็จก็จะสำเร็จมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเป็นหลักชัยนะครับให้มีการเงินที่ปังมากขึ้นนะเก็บเงินเก็บทองอยู่มีหลักชัยในใจของตัวคุณเองนะครับเรื่องต่างๆก็จะเกิดความสำเร็จนะครับในสิ่งต่างๆก็อยู่ที่ว่าใจตัวคุณเองสิ่งที่คุณทำจะให้เกิดความสำเร็จแบบไหนอย่างไรอยู่ที่คุณตั้งเป้าหมายนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ